สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับครับพอกันมื้อนี้เฮามาส่วนกันฝึก เพลงวิวาห์สะอื้นท่อนขึ้นนะครับ หรือท่อน intro เพลงสายเลยเลยครับ A ไม่หนึ่งมีลามีครับสายล่างมีสายกลางล่าสายเทิงมีร่วมเป็นมีลามี ครับ ผมสิขอเล่นน้ำลองไปก่อนนะครับท่อนขึ้นเพลงวิวาห์สะอื้นครับ กับประมาณนี้ครับสั้นๆครับมีสี่แถว มาเฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับแถวที่หนึ่งครับ ลาลาทีโดโดทีลา ต่อกันเลยครับ ผมขอแนะนำว่าให้เฮาสูดนิ้วโป้งมาข้างหลังนะครับ ขันบ่สูดนิ้วโป้งมาข้างหลังเฮาขันเขาเขาจับธรรมดามันสิเป็นจังซี่ มันสิฝืนเจ้าของจักหน่อยหากแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดได้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผมขอแนะนำ เอามาข้างหลังจังซี่ ดันไปดันศอกไปข้างหน้ามันสิจับอยู่ละระยะ เป็นแบบนี้วันดอกครับลองเบิ่งลองเบิ่งครับ ลาลาทีโดโดทีลา ต่อด้วย เอาไหมครับลาลาทีโดโดทีลาลาทีโดโดทีลา ทีโดทีลาที ครับ นิ้วสี่ห้องบ่ยกเลยครับแต่ไว้เลยวันคมไว้เลย ต่อไปเป็นแถวที่สองครับแถวที่สองก็คือกันกับแถวแรกครับลาลาทีโดโดทีลาลาทีโดโดทีลาทีโดทีลาที ครับ เฮาเอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สามแถวที่สามเฮาสูดนิ้วซี่ลงมา มาหามี่เลยครับ สูตรจากนิ้วซี่จากล่ามาหามี่นะครับ นี่มี่ครับ มีมีส้นมีส้นมีส้นเล มีมีส้นมีส้นมีส้นเล ต่อด้วย เลส้นเลส้นเลมีโด โดเลโดเลโดเลลา เฮาเริ่มใหม่เนาะครับมีมีส้นมีส้นมีส้นเล สูดขึ้นครับ มีมีส้นมีส้นมีส้นเล เอาไหมครับมีมีส้นมีส้นมีส้นเล เลส้นเลส้นเลมีโด โดเลโดเลโดเลลา ครับมันสิเป็นสเต็ปเดียวกันเลยครับ ครับผม เป็นการไล่ลูกน้อยไล่ขึ้นวันเดียวครับไล่ขึ้นไล่ลูกน้อยขึ้นนะครับ มาเฮา เฮามาเอาแถวที่สี่บาทแถวที่สี่ก็คือกันกับแถวที่สามอีกครับบาทที่นี้ มีมีส้นมีส้นมีส้นเลเลส้นเลส้นเลมีโดโดเลโดเลโดเลลา นาน มีสี่แถว แถวหนึ่งคือกันกับแถวที่สองแถวที่สองเออแถวที่สาม คือกันกับแถวที่สี่มาเอามาทบทวนกันเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ครับ กับประมาณนี้ครับมีสี่แถว ซ้ำมีสองแถวเหรอครับเล่นแถวละสองเถื่อนะครับ ผมก็เลยใส่เป็นหนึ่งสองสามสี่ครับมาเอาอีกเทื่อนึงครับ จับจังสี่แล้วก็สูตรมานะครับเนาะ ครับสี่แถวนะครับ มาเอาซ้อมอีกเทื่อนึงครับ ครับ กับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับให้เฮา จดแคปหน้าจอแล้วก็จด สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือเฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า เพลงวิวาห์สะอื้นนะครับ ศิลปินต้นตำรับ ที่ร้องเอาไว้ก็คือ ไอ้ ศิลปินคุณสมหมายน้อยดวงเจริญนะครับ หลายศิลปินที่นำไปร้อง ก็ม่วนทุกคนนะครับ ศิลปินผู้หญิงก็เอาไปร้องได้คือกันม่วนดีคือกัน เป็นเพลงที่ ม่วน จำความได้มานี่ ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นว่าดอกว่าไงเฮามาเฮาเฮาก็เลยมาชวนกันหัดเล่นพิณ เหมาะสำหรับ เอาไปขึ้นหัวลาย ลำเพลินขึ้นหัวลายแห่หรือเป็นลายเชื่อม ได้เชื่อมต่อเพลงหรือเฮาเสียวมาฝึกนิ้วเล่นจังผมมาชวนญาติพิณพี่น้องฝึกมื้อนี้คือฝึกนิ้ว ฝึกนิ้ว เฮาบ่ต้องคิดหยังหลายคือแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานี่เอาตัวโน้ตมาชวนพี่น้องฝึกนิ้ว ฝึกให้มันคล่อง ฝึกจน ดีดจนบ่ต้องเหลียวเบิ่งพุ่นล่ะครับ คันดีด เฮาดีด โดยบ่ต้องเหลียวเบิ่งดีดได้ฟังได้นั่นแสดงว่านิ้วมีตา ครับ เป็นความใฝ่ฝันของคนหลายคน ผมนะครับอยู่ในหันผู้หนึ่งอยากเฮ็ดจั่งซั้นได้เดี๋ยวนี้ก็กำลังฝึกอยู่ครับ อันนี้จังคลิปวิวาห์สะอื้นนี่ก็บ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการชวนกันมาฝึกผมก็ฝึกอยู่คือกัน ครับ หาลางเทื่อ ออกจากนี้ไปกับไปพ้อของครูบาอาจารย์ใดที่ม่วนๆเพลงนั้นเพลงนี้ไล่นั่นไล่นี่นะผมก็ไปฝึกของเพิ่นกันเอามาลง เป็นการ เก็บตัวโน้ตไว้ใน YouTube นะครับ มันก็เป็นการดีอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเฮาอยากฝึกอีกบัดที่นี่เฮาก็กดเข้าไป ขึ้น ไอ้ ในวิดีโอ ของสุทัศน์ ศรีวัฒนาเนี่ย เฮาก็สามารถ ฝึกตามตัวโน้ตได้มันสิมีลายต่างๆกับเพลงต่างๆอยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยวิดีโอนะครับ ให้เฮาเลือกฝึกเอาได้ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการ ฝึกพิณ กับหัดดีดพิณให้มันเป็น ผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า ผู้ดีดบ่ทันเป็นผู้ดีดพิณบ่ทันเป็นอยากดีดพิณเป็นกับเขา YouTube ของสุทัศน์ ศรีวัฒนาแล้วก็พิมพ์ว่า เขา YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น เท่านั้นครับ มันก็สิขึ้นอยู่ประมาณสี่วิดีโอเฮาก็ฝึกจากหัน เป็นเป็นหลายคนแล้วครับ บ่ต้องส่งหยังมาบ่ต้องเอาเงินบ่เอาหยัง เพียงแต่กดถูกใจกับกดติดตามให้ก็เป็นขวัญกำลังใจให้ให้ผู้จัดทำคณะผู้จัดทำก็มีผู้เดียวครับ กล้องก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวตัดต่อบ่เป็น <laughs> ลงแต่ละคลิปนี่สิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบ เอาจนได้ กะว่าตัวใด คลิปใดวิดีโอใดผิดหน่อยที่สุดวัน ครับ ซึ่งการลงตัวโน้ตผิดอันนั้นอันนี้ผิดไปหรือเว้าผิดบ่ ไอ้ถูกใจของท่าน ครูบาอาจารย์ครับหรือญาติพี่ทุกท่านผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผมก็ฝึกอยู่คือกันวันดอก ว่ามันเก่งแล้วจังค่อยเอามาลงห้าลางคนก็ว่าให้มันคล่องแล้วจังค่อยเอามาลงเด้อเที่ยวหลัง ผมเห็นหลายเที่ยวแล้วครับ ชาตินี้บ่ได้ลงดอก <laughs> มันบ่คล่องจักเที่ย ครับเฮาบ่ต้องคิดหยังหลายครับ ให้ให้รับไปแต่สิ่งดีๆสิ่งใดบ่ดีผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับ อย่างขี้ไล่ก็ให้ผม เป็นเพื่อนไอ้เพื่อนร่วมทางครับคำว่าเพื่อนร่วมทางนี่ ผมสิบ่ถิ่มผู้ใดไว้ที่หลังไว้ข้างหลังวันดอกเป็นก็เป็นไปพร้อมๆกันครับผู้เป็นแล้วก็ ก็ ก็ผ่านไปผู้บ่ทันเป็นเฮาก็เป็นไปพร้อมๆกันไปนำกัน บ่ถิ่มผู้ใดไว้ข้างหลังบ่บ่สิบ่มีว่าโอ้ยชาตินี้บ่เป็นดอกบ่มีครับ ติดตามผม ติดตามกันซึ่งกันและกันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ หาลางคนแม่นบ่มีพิณก็สร้างกันดอกเบิ่งผม ไอ้ติดตาม ผมดีดพิณไปนี่เบิ่งคลิปสิบคลิปสิบวิดีโอนี่เบิ่งซื่อๆนี่ เพราะว่าผมก็เว้าดูบ่ล่ะโดเรมีจังซี่ก็ โดโดเรมี ซอนลาเนี่ยเพิ่นก็ได้จำได้แล้วพอสามเที่ยหยัง คันเพิ่นมีพิณเพิ่นก็เคียงได้แล้ว คุยลุยตุ้มคุยลุยตุ้มหรือ เราขวดนึงก็เป็น นั่นเป็นแล้วครับ ว่าง่ายๆว่าหนึ่งขอให้เฮามีใจว่าอยากเป็น อยากฝึกอยากเป็นเฮาต้องเริ่มจากตัวเจ้าของก่อนว่าอยากเป็นทุกครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเพิ่นลงสอนไว้ในในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับในการดีดพิณสอนพิณ มุ่งความมุ่งหวังเป้าหมายก็คืออยากให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เป็นทุกคน สำคัญว่าเฮาสิเปิดใจว่าอยากเป็นบ่ ให้ขึ้นอยู่กับเจ้าสอกเจ้าของสะก่อนวันครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ก็บอกบอกแบบเดียวทำนองเดียวกันคืออยากให้ผู้ฝึกเป็น ครับ เบิ่งนิ้วเบิ่งหยังไปครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผู้ฝึกมีหลายทางเลือกหลายครูบาอาจารย์ที่เพิ่นลงไว้ ออกจากผู้หนึ่งไปก็เต้นใส่ผู้หนึ่งออกจากผู้หนึ่งไปก็เต้นใส่ผู้หนึ่งบ่อึดครับบ่ได้เสียเงินหยังเข้าไปใน YouTube บ่อึดเลยครับ พิมพ์แต่ว่าอยากดีดพิณหรือหัดพิณ ชอบพิณเล่นพิณ เรียนพิณหมู่นี่มีหมดครับล้วนแล้วแต่เป็นการสอนให้ดีดเป็น สำคัญว่าตัวเฮาว่า อาจารย์ผู้ใดสิใช้สำหรับเฮา ส่ำกันกับเฮาเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเลือกซื้อของแล้วมันมีหลายตัวเลือก และมีหลายร้าน <laughs> ครับสมัยตะกี้แหมจังผมอยากเรียนใหม่ๆแหมมาอึดแท้ เข้าโทรศัพท์ก็บ่เป็นเพราะว่าอายุหลายแล้ว นำบ้านนำเมืองก็บ่ใครมีผู้สอนครับ มาถามลูกถามหลานว่าเขาวิดีโอเขา YouTube หาครูบาอาจารย์ ผมฝึกของครูบาอาจารย์ได้หลายท่านนั่นแหละครับคือครูบาอาจารย์ของผม ถึงแม้นบ่ได้ไปกราบหอดเฮียนหอดซ่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของผมเพราะว่าผมได้ฝึก เพิ่นนำเพิ่นตัวโน้ตนำเพิ่นมาหลังจากที่ได้มาแล้วผมก็ลองมาฝึกเขียนใส่กระดาษเบิ่งไว้มันหลาย หาบ่เห็นบาดนี้ มัน นั่นผมก็เลยเอามาลง YouTube นี่คือ เป้าหมายสำคัญคือเก็บข้อมูลเก็บตัวโน้ตไว้ใน YouTube เพลงนั้นๆแล้วก็สำหรับญาติพี่น้องผู้อยากเข้าไปฝึกก็ กดเข้าไปเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับสำหรับคลิปวิวาห์สะอื้นท่อนขึ้นขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ